สวัสดีครับพบกับผมปีชาอีกเช่นเคยครับ วันนี้พาทุกท่านมาพบกับสุดยอดชุด complete set ที่ประกอบเป็นชุดเรียบร้อยแล้วครับ นะครับ วันนี้เป็นชุดของคุณสิทธิชัย เรามาดูครับชุดนี้เป็นชุดคลอรีน ซึ่งคุณภาพดีราคาประหยัดครับ เป็นชุดของ Emaux แล้วก็ Laswim ครับ เดี๋ยวตามผมมาดูครับ ตามผมมาดูเลยครับ ชุดนี้เป็นชุด complete set ประกอบเสร็จครับ เป็นชุดคลอรีนนะครับ ระบบคลอรีน เริ่มจากทางด้านดูดครับ มีท่อวาล์วสำหรับ main ประปาครับ แล้วก็มีวาล์วสองนิ้วสามตัวทางด้าน head header ด้านดูดนะครับ เรามาดูการจัดเรียงครับ ก็ เริ่มจาก main ประปาครับ ท่อดูดตะกอน vacuum สะดือสระ main drain ครับ แล้วก็ skimmer ถังกรองครับเป็น ที เอ็ม จี Emaux ครับ ตัวนี้ถังสีเขียวๆสวยๆครับ เป็นเนื้อลามิเนตของ Emaux ครับรุ่น ห้าร้อย ครับตัวนี้ ปั๊มเป็นของ Laswim ครับตัวนี้นะครับคุณภาพดีมากเสียงเงียบครับ flow rate สูง นะ สวยๆเลยครับตัวนี้ท่อเข้าออก สอง นิ้วนะครับ ศูนย์จุดเจ็ดห้า แรงแต่ตัวใหญ่นะ นะครับ High Flow Low Noise คุณภาพดีครับ มี check valve ที่เป็น แบบ ลิ้น check valve นะครับ เป็น swing check valve นะครับ เรามาดูหน้าตู้ไฟครับ ตู้มาตรฐานครับ มี power run overload start stop นะครับ มี selector switch นะครับ main off main off auto นะครับ manual เปิดเข้าไปดูในตู้กันนิดนึงครับนะ เป็น main circuit breaker นะครับ เราใช้ เอ บี บี มีฟิวส์มี ตัวป้องกันไฟขาดไฟเกินนะครับ มี magnetic overload นะครับของ Mitsu แล้วก็ digital timer ครับ ตัวนี้ทนกระแสได้ถึง สี่สิบ แอมป์ ตัวนี้เป็น terminal เข้าสายครับ ตัวนี้เป็นระบบคลอรีนไม่มีเครื่องเกลือนะครับตู้ไฟมาตรฐานนะครับ มีรายละเอียดประกอบนะครับ เข้ามาดูดังด้าน header กันอีกทีนึงครับ โดยรวมครับ ตัวนี้สวยๆเลยครับชุดนี้ที่สำคัญครับ คุณภาพดี แล้วก็ราคาประหยัดครับ ติดตามนะครับทุกช่องทางของ winwinpool ครับ มีชุด complete set แล้วก็อุปกรณ์สระว่ายน้ำนะครับ ครบวงจรเลยนะครับ อยากได้ชุดแบบไหนสั่งประกอบได้เลยครับ ทั้งที่ออฟฟิศสำนักงานนะครับที่กรุงเทพ หัวหินแล้วก็พัทยาครับ วันนี้จากลาทุกท่านไปก่อนครับสวัสดีครับ อย่าลืมติดตามข้อมูลข่าวสารผ่านทางช่อง YouTube ทั้งสองช่องนะครับ ช่องสระว่ายน้ำผู้ได้ by winwinpool ครับ อีกช่องใหม่ล่าสุดครับก็คือช่อง Everything for your pool ครับ เพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสาร รวมถึงโปรโมชั่นดีๆก่อนใคร